อั้มพัชราภาเลือกข้างแล้วหลังหนิงจินเตรียมหย่าล่าสุด unfollow ไอจีจินแล้ว สำหรับความสัมพันธ์ของหนิงปณิตากับสามีจินธรรมวัฒนะก็ยังคงโดนจับตาอย่างต่อเนื่องมาตลอดค่ะหลังเจอมรสุมชีวิตคู่เพราะมีมือที่สามจนถึงขั้นคุยกันเรื่องหย่าร้างกันแล้วตอนนี้รอเพียงฝ่ายชายทำตามข้อตกลงอย่างถูกต้องก่อนจบความเป็นสามีภรรยากันซึ่งล่าสุดก็มีสมาชิกเว็บไซต์พันทิปได้ตั้งกระทู้ชื่อว่าอั้มพัชราภาไม่เอาไว้แม่คบจินเป็นเพื่อนนานสามสิบปีแต่มาทำให้หนิงเสียใจโดยมีเนื้อหาระบุไว้ว่าชาวเน็ตพากันจับตาไปนางเอกสาวตัวแม่อั้มพัชราภาอีกหนึ่งเพื่อนรักของหนิงว่าจะมีการเคลื่อนไหวอะไรหรือไม่ซึ่งล่าสุดอั้มก็ได้ unfollow ไอ จี ของจินสามีของหนิงไปแล้วเหลือเพียงจินเท่านั้นที่ยัง follow ไอ จี อั้มอยู่ทั้งนี้น้อยคนนักที่รู้ว่าจินกับอั้มรู้จักกันมาก่อนหนิงและสนิทเป็นเพื่อนกันมาสามสิบปีการทำเช่นนี้จึงอาจเป็นการบอกในๆว่าอั้มอยู่เคียงข้างหนิงเสมอไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรแต่แค่ไม่ออกสื่อเท่านั้นเอง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ